สวัสดีครับเพื่อนๆผมกฤติสันนะครับ วันนี้กลับมาเล่นกันต่อกับ Line Ranger เหมือนเดิมนะครับ แม่ เราก็ไม่ค่อยได้เล่นเลยสิ <laughs> ที่จริงเล่นทุกวันนะครับ แต่ไม่ได้อัพโหลดนะครับผม ก็ ที่จริงผมทำอีกคลิปหนึ่งก่อนหน้านี้นะสักประมาณอาทิตย์ก่อนนี่แหละ แต่ดันลืมเปิดไมค์นะครับ ก็เลยแบบ อื้อหือ เซ็งมากนะครับ อ่ะนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะบอกข่าวดีนะครับ ในกิลด์ของกิตที วี แอล อาร์ ซี นะครับ ก็คือนะครับ เรานะครับ guild raid ได้ถึงเลเวล แปดสิบแปด แล้วนะครับผมสำหรับตัว Thunder นะครับผม ก็คิดว่า เราจะพยายามทำแบบนี้ต่อไปนะครับ แล้วก็ เรื่องของ guild raid นะครับ ตอนนี้ก็มาเกือบ หกร้อย แล้วนะครับอืมพรุ่งนี้อาจจะถึงไหมเนาะหกร้อยนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนในกิลด์นะครับ ที่ขยันกันมากเลยนะครับ ช่วยกัน guild raid นะครับผม นะครับ โอเค ถึงว่า guild war เราจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่ว่า guild raid เราเต็มที่นะครับผม ไปนะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมารับของรางวัลนะครับ แล้วก็อาจจะเปิดกาชา อุปกรณ์สักรอบนึงอะผมคิดว่าผมต้องของอะไรบางอย่างให้ได้อะเปิดหลายรอบเราไม่ได้ที ครั้งก่อนที่อัดที่ไม่ได้ลงก็เปิดนะครับ แต่ว่าไม่ได้อะไรเลย เออนะครับผม <coughs> ก็ เรื่องประกาศนะครับของ collaboration เดือนหน้านะครับ <coughs> เหมือนได้ยินว่าเขาว่ามันมีตัวพิเศษอะ เออแต่ผมไม่รู้ว่าพิเศษขนาดไหนนะครับผมก็ก็ต้องดูกันต่อไปแหละนะครับ ว่าพิเศษขนาดไหนจะก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เอ้ผมจะเอาของอะไรวะลืมละ เอาไหนวะ เอาอย่างละอันแล้วกัน นะครับเพราะจำไม่ได้ว่าจะใช้อันไหนนะครับ ลืม ช่วงนี้ก็ทำออร่าอยู่นะครับทำออร่ายังทำไม่เสร็จเนาะ ก็ไม่ได้มีซีไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับออร่า อุปกรณ์หกดาวสองชิ้นอืมหกดาวเลือกอะไรดี หกดาวดีที่สุดก็คือรองเท้าแหละนะครับผมเพราะว่ารองเท้ามันลดแร่ไง นะครับ เอานี่แหละ มานะครับ มารับของรางวัลเฉยๆเลยนะครับวันนี้ <laughs> แล้วก็เปิดกาชานี่ก็พอละวันนี้นะครับ จัดไป ให้เต็มที่ เออ ช่วงนี้ก็ คิดว่า จะทำ แจ็คนะครับผมจะทำแจ็คสองร้อยสี่สิบนะครับผม คิดว่าตอนนี้ได้ของครบแล้ว นะครับกำลังคิดอยู่ว่าจะทำแจ็ค หรือว่าตัวอื่นดี แต่คิดว่าน่าจะแจ็คแหละ แจ็ค เพราะว่าแจ็คน่าจะดีสุดแล้วนะครับผม อืม อ่ะ ส่วนตัวอื่นๆผมนะครับผม ผมก็คิดว่าจะบิวพวกนี้ให้หมดนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันมีความสามารถเป็นเก้าดาวได้ทุกตัวนะครับผมยกเว้นตัวนี้นะครับผม ไว้ตีอากาศนะครับ แต่ว่าผมอยากได้ skill ของมันก็คือ อ่า skill เรื่องของเพิ่มความเร็วในการโจมตี แล้วก็เปลี่ยนเป็นโจมตีพื้นที่นะครับผม ผมผมคิดว่าน่าจะช่วยได้เยอะนะ อ่า ไม่รู้นะ ก็คิดเอาเองอะนะครับผม บางทีก็ไม่รู้เหมือนกัน ไป หนึ่งสอง หนึ่ง อ่า ตัวไหนอีกนะ ตัวนี้ อ๋อ โอเค ผมก็เตรียมตั๋วเตรียมอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่จะไปลุยกันนะครับ กับเดือนหน้านะครับ Collaboration เอ่อ ฉลอง สิบ ปี Line Ranger นะครับ นั่นแหละนะครับ มา มา ขอเต็มที่เลยครับลูกพี่ ขนนกค่อยรับ เดี๋ยวดูกันว่าใช้เท่าไหร่ อ่า แป๊บนึงนะ ผมเหมือน ผมกำลังทำออร่าอย่างเงี้ย ผมไปดูว่าใช้อะไรของอะไรบ้างลืมหมดละ ออร่าของเรา นี่ อันไหนมีไม่พอนะ ก็จะมีอันนี้ที่มีน้อยนะครับ แร่มรกตสี่ดาว แล้วก็ห้าดาวเหลี่ยมๆนะครับ เดี๋ยวต้องไปหาแล้วล่ะแบบนี้ สี่ดาว ห้าดาวเหลี่ยมๆ โอเค แร่มรกตสี่ดาว ห้าดาวเหลี่ยมๆ หาจากไหนวะเนี่ย Evolution Success มา ก็ทำทั้งทีนะครับ ก็เลยจัดซะหน่อยนะครับ สามสิบแล้วล่ะนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ ใกล้ครบแล้วล่ะนะครับ น่าจะได้ถึง สองร้อยสี่สิบ ไม่มีปัญหานะครับ สำหรับออร่าเนาะ คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ อ่ะ รับของต่อนะครับ ยังไม่หมด <laughs> ของเยอะจัดนะครับ ส่วน พี วี พี นะผมไม่ได้โฟกัสเลยนะ เอาจริง ไม่ได้ใช้นี่นา อ๋อ เอานี้ก็ได้ เอ่อ ถ้าว่องไวอันนี้มั้ง ว่องไว เออ เพราะว่าเดี๋ยวทำแจ็คนะ ถูกปะโอเค มา รูบี้ มา อี เอ็กซ์ พี อ่า แล้วก็อย่าลืมทุกคนอย่าลืมล็อกอินกันทุกวันนะครับ ช่วงนี้ได้ตั๋วมาเปิดนะครับ มาเปิดตัวพิเศษนะครับผม คิด อันนี้คิดว่าจะเอาไหนดีว่า เอานี้แล้วกัน H เอช พี พลังป้องกัน เอานี้แล้วกัน พลังโจมตีก็ได้นะครับ พลังโจมตีให้เมกุมินนะครับ เมกุมินนี่ตีอย่างแรงนะครับ ตีแบบโคตรจะแรงนะครับผมตอนนี้เมกุมินคือสุดยอดที่สุดละ คนคนนกเอาเลยก็ได้วะ เดี๋ยวตีจุติขำๆนะครับ พวกจุติ เอาไปเลยทีเดียวเลย โอเค ส่วน พี วี พี ผมคิดว่า ผมคืองั้นๆอยู่นะครับ ผมไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ พี วี พี นะครับ โอเค เยี่ยม นะ ยังไงทุกคนก็คอมเมนต์ด้วยนะครับว่า ผมควรจะไปดีไหมนะครับสำหรับแจ็คเก้าดาวนะครับผม ไปรับ จาวเก้าแดก แจ็คเก้าดาว เออ ไม่มีของดีเลยฮะ เอ้ย เออ เออ ผมว่าขนนกมันเยอะแล้วนะ <laughs> ไม่ใช่อะไร เออ ได้เงินล้านโอ้โอเค เค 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 เสียดายนี้เอาไม่ได้นะ เพราะว่า ดันล็อกอินทางเฟซนะครับ ไม่อยากล็อกอินทางไลน์นะ ล็อกอินทางไลน์มัน เผื่อผมย้ายเครื่องอะมันยาก ไม่รู้เหมือนกันนะ เออ แต่ว่า เหมือน ผมเปลี่ยนเบอร์มาครั้งหนึ่งไง มันก็เลยไม่ไม่เหมือนเดิมแล้วอะเออ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าตอนนี้มีรูบี้กันเท่าไหร่ เก้าร้อยห้าสิบหก มีตั๋วอยู่สามร้อยหก <coughs> โอเค วันนี้ผมจะเปิดอันไหนดีว่า เปิดอันนี้ดีไหมนะ เปิดนี้แหละ โอกาสจะได้แบบหลายๆแบบหน่อยนะครับ ที่อยากได้รถแร่แหละ แต่ว่า มันผสมกันระหว่างรถแร่กับไม่รถแร่นะครับผมก็เลย อืม คิดอยู่ว่าจะเอาแบบไหนดี เห็นไหม เอาแบบนี้เลยแล้วกัน จะได้มีโอกาสได้หมดทุกอย่างนะครับ ให้มันได้ก่อนเถอะประเด็นนะครับผม เพราะว่าเปิดมาหลายทีแล้วไม่เคยได้ทีเลยไปลุย รูบี้ใช้ไปก่อนนะครับ ค่อยหาใหม่ มาเลย กระเป๋าแห่งความสว่าง แว่นฟีนิกซ์ ขอเจ็ดดาวแปดดาวสักอันดิ สามละ สี่แม่งอันเดิมเลย ห้าแม่งอันเดิมเลย ผมว่าหมดลุ้นแล้วล่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คราวหน้าครับ ว่าละไป โอเคโอเคโอเค เสียดายเสียใจ เสียใจ จี พี เท่าไหร่แล้วเนี่ยห้าสิบสี่แล้วโอเค รอต่อไป นะครับก็เรื่อยๆนะครับ ที่จริงผมจะไปเล่นเรื่องของ stage หลักของ ระดับ hard นะครับเพราะว่า ตรงนั้นน่ะก็ยังไม่ค่อยได้เล่นต่อไปเยอะนะครับผม ไปเล่นกันวันนี้นะครับ โหมด hard เพิ่งสิบแปดเองนะครับเพราะไม่ได้เล่นต่อเลยนะครับผม ก็เล่นต่อแค่ช่วง ทุกคนอยู่ด้วยนะครับแค่นั้นแหละนะ ที่เหลือก็ไม่ได้เล่นต่อเลย ไป บัฟ ตัวบัฟเพียบนะครับ ตัวทีม B คือแบบ buff อย่างเดียวเลยอะ buff แบบทั้งส่วนใหญ่เป็น buff พวกพลังพวกอะไรอย่างงี้ซะเป็นหลักนะแล้วก็มีตัวตีข้างบนหนึ่งตัวก็โอเคละ สองตัวครับถึงสองตัวก็โอเคละครับผม เมกุมินนี่แหละนะครับตัวหลักนะครับ ตีแรงสุดแล้วนะครับเมกุมิน ตีแปดล้านอะเมกุมิน คือแล้วตัวอื่นเนี่ยแบบไม่มีพลังโจมตีเลยนะเออคือแบบกระจอกปันดอยมาก เดี๋ยวไปอัพให้เมกุมินแป๊บ เดี๋ยวไปอัพให้เมกุมินแป๊บนะครับ โอเค ดูเมกุมินตีเจ็ดล้านหกแล้วอะเออ พูดถึงก็ตีแรงนะเจ็ดล้านหกแต่พลังแค่เจ็ดล้านเองคือเน้นตีไกลอะเป็นหลัก แล้วก็เจาะเกาะไม้ด้วยนะครับถ้าเจอเกาะไม้เอาทำไมทำไมผมเพิ่มพลังโจมตีไม่ได้ เอ๊ จำได้ว่าเมื่อกี้เพิ่งได้มาไม่ใช่เหรออ๋อลืมกดรับอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย เดี๋ยวนะครับ อยู่ในนี้ทั้งหมดหรือเปล่าเนี่ย ต้องกดรับในนี้ปะเนี่ย โอ้ เออแปลกฮะ ลืมกดรับหรือเปล่าวะเอ๊ะ เมื่อกี้ผมเลือกนี่ได้ตั้งค่าสิบอยู่ไหนอะ เอ๊ะแปลกว่ะไม่ได้ของเหรอ ไม่ใช่ใช่นะเอาใหม่ดิ เฮ้ย เพิ่งกดไปเมื่อกี้ บ้าน่ะ ไม่เป็นไรหรอก เฮ้ยแม่งโกงอ่ะโกงแบบเอออะไรวะเพิ่งกดไปผมจำได้ว่าผมเลือกโจมตีนะสีแดงอ่ะ เพราะผมจะใส่ให้เมกูมินไงใช่ไหม เออต้องย้อนไปดูแล้วอะไรวะ เฮ้ยโกงว่ะ ยังไงแน่เนี่ย ไปลุย ไปลุย ก็ถึกมากนะครับตอนนี้คิดว่านะโอ้โหไม่ถึกเว้ย เฮ้ยสู้ไม่ได้ว่ะ เฮ้ยโอ้โห เอาจริงว่ะเอาจริงว่ะพวกนี้ โอ้โหโอ้โห โอ้โหเอาจริงว่ะเอาจริง ตีมันฆ่ามันให้ได้เราโหยากเหมือนกันนะเนี่ย ไม่นึกว่าจะยากขนาดนี้นะถึงมันแม้มันจะดูง่ายนะ แต่จริงมันยากอยู่นะ มันใกล้ไงมันวิ่งมาถึง เราเร็วเกินไปนะครับ แต่ว่าผมอาจจะใช้ อ่า strategy นี้ไม่ได้ละนะผมต้องหาวิธีอื่นละ โอเคต่อครับต่อ เดี๋ยวได้อีกสามด่านนะครับวันนี้ สามด่านก็ได้อีกสามนาทีอะ ได้หรือเปล่าไม่รู้ ลุย ไป สตันมัน ผมว่าตอนแรกผมมาปุ๊บผมต้องฟีดมันเลย ไม่งั้นมันกันฟีดเนี่ย โอ้โหจะลำบากนะ ไป บาวไปแทงไปชนไว้ มีบาวแทงตัวเดียวก็โอเคแล้วนะครับ ชนได้เลย นะ มีทำให้ศัตรูถอยหลังก็โอเคแล้วแค่นี้ละได้ละแล้วก็ศัตรูสตัน แล้วก็ใบไม่รู้มีใบด้วยหรือเปล่า น่าจะมีตัวใบตัวหนึ่งถ้าจำไม่ผิด โอ้ง่ายแฮะง่าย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  โอเค มา คราวหน้าน่าจะเป็นคลิปของการทำแจ็คสองเก้าดาวนะ เฮ้ยโอ้โหผิดกดผิดตัว โอ้มาตอนแรกนี่ต้องไอ้นี่มากเลย มาดูที่ว่าทนได้แค่ไหน อ่า มายากลผมเก้าดาวแล้วนะครับ อ่า skill ที่ได้คือโคลนนิ่งนะครับผมซึ่งผมว่าโอเคนะตอนแรกผมนึกว่าไม่ไม่ค่อยโอเค เฮ้ยแต่ว่าใช้ไปใช้มาเฮ้ยโอเคเว้ยมันชนได้สองตัวไงมันถือว่ามันเยอะกว่าไงเออ คือมันก็เหมือนกับ มีทุกอย่างสองเท่าหมดเลยเออ นั่นแหละก็เลยรู้สึกเออโอเคโอเคฮะไม่เร็วไม่เร็ว แล้วก็ พี วี พี เนี่ยก็คือไม่ตายเลยนะครับผมส่วนใหญ่จะตายตายช้ามากนะครับผม ตัวอื่นตายก่อนหมดนะครับตัวตัวตีเอ่อพวกตัวโจมตีอะตายก่อนนะ <laughs> ตายก่อนหมดเลย ทำยังไงให้มันไม่ใช้ skill ตอนแรกเนี่ย เนี่ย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 โอ้โห Thunderstorm เนี่ยเนี่ยไม่มีผลเลยต้องฟรีตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย เป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย ไป ยังไงต้องต้านให้ได้ต้านได้ปุ๊บเนี่ยโอเคละ ไป missile ยิงให้เร็วขึ้นกว่านี้ ฆ่ามัน ไอ้พวกติดเชื้อสีม่วง ฆ่ามัน ปล่อยอุกกาบาตลงมาตุ่มต่ำตุ่มต่ำ ไม่ไม่ไม่ลดเลยอะอุกกาบาตคือไม่ช่วยเลยที่จริงมันน่าจะแบบลดเป็นเปอร์เซ็นต์นะอุกกาบาต น่าจะดีมาก โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ชมนะครับ ก็เสียดายนิดนึง เปิดรูบี้เอ่อ อุปกรณ์มาหลายครั้งมากนะไม่ได้อะไรเลยนะไปดูกัน ครบรอบ Line Ranger สิบ Anniversary นะครับ เริ่ม ยี่สิบเก้า กุมภา นะครับ ไหนเนี่ย พร้อมจัด collaboration ซากุระมิกุนะครับผม รอซากุระมิกุแล้วนะครับผม กดใหม่ดิ มีอะไรซากุระมิกุ skin ป้อมปราการใหม่ โอเค ประมาณนี้แหละนะครับ อย่าไปกดเยอะนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ชมนะครับ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ กับผมกิติสันนะครับ and I will see you again ครับ in the next video สวัสดีครับ